กัญชงกัญชามีฤทธิ์ในการลดน้ำตาลในเลือดได้จริงหรือค่ะ จากคำถามนี้นะคะ เราเภสัชเฌอเอมเรื่องยาและสุขภาพนะคะ ก็ได้ไปทำการศึกษาแล้วมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ นั่นก็คือมันมีสารอยู่ตัวหนึ่งค่ะที่ช่วยในการลดน้ำตาลได้ไหม อันนี้เขาไม่ระบุขนาดนั้นนะคะ แต่เขาบอกว่ามีสารคาราบินอยด์นะคะ ที่ช่วยเกี่ยวกับการเผาผลาญของร่างกายนะคะ ก็เลยทำให้หลายๆผลิตภัณฑ์นะคะ ดึงเอาตัวเนี้ยค่ะมาชูโรง แต่ส่วนตัวแล้วนะคะ จากที่ไปอ่านงานวิจัยอะไรหลายๆอย่างมานะคะ เขาบอกว่ายังไม่สามารถระบุได้นะคะว่ามีฤทธิ์ตรงนี้ได้จริงหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะ เกี่ยวกับสารสำคัญที่นำมาใช้นะคะ ว่าจะต้องใช้ในขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็รูปแบบของผลิตภัณฑ์นะคะ ว่าควรจะต้องใช้ในรูปแบบอะไรนะคะ รวมถึงผลข้างเคียงนะคะ ของกัญชงกัญชา ถ้ากรณีที่ว่าเราเอามาใช้ในระยะยาวนะคะ ว่าจะเกิดผลข้างเคียงอย่างไรกับผู้ที่นำเอากัญชงกัญชามาใช้นะคะ ยังไงก็ การลดน้ำหนักที่ถูกต้องนะคะ การลดน้ำตาลที่ถูกต้องนะคะ ไม่อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ เอาตัวกัญชงกัญชามาใช้ตรงจุดนี้นะคะ เพราะว่ากัญชงกัญชานะคะ ถ้ากรณีที่ว่าท่านใช้ไปเป็นระยะเวลาติดต่อกันมากกว่า สาม เดือนนะคะ ทุกคนจะมีผลทำให้เกิดความเป็นพิษต่อตับได้นะคะ ทุกคนฉะนั้นก็จะต้องระมัดระวังกันตรงจุดนี้หน่อยนะคะ ยิ่งคนที่มีโรค ประจำตัว อย่างเช่นโรคเบาหวาน โรคความดัน และโรคหลายๆอย่างนะคะ ที่จะต้องกินยาอย่างต่อเนื่องนะคะ บางอย่างจะทำให้ ตับของท่านนะคะ เสื่อมไฟไปมากกว่าเดิมได้ ฉะนั้นก็การใช้ผลิตภัณฑ์กัญชงกัญชาจึงจะต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมอในโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ ค่ะยังไงก็อยากได้ความรู้อยากได้สาระสำคัญเรื่องยาแล้วก็การดูแลสุขภาพดีๆจากเภสัชเฌอเอมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์มาเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ